สวัสดีครับท่านผู้ชมอัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ สิบ พฤษภาคม หกห้า ทองสปอตร่วงแรง ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ อัปเดตราคาทองล่าสุด สวัสดีครับท่านผู้ชมอัปเดตราคาทองวันนี้กันนะครับ ซึ่งราคา Gold Spot นะครับร่วงลงถึง ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ส่งผลให้ราคาทองคำวันนี้ตามประกาศสมาคมค้าทองคำปรับลดลงอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่ สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่ บาท และขายออกที่ สามหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับ ขณะนี้ราคาทองโลก Gold Spot นั้นอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์ หนึ่งศูนย์สามจุดเจ็ดห้า ค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์ครับ ต่อไปจะเป็นราคาทองคำแท่งบวกค่าบอก และราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น ส่วนลด และลดลายนะครับท่านผู้ชม สามารถตรวจสอบราคาตามที่แสดงนี้ได้เลย ซึ่งทางเราทำราคาตั้งแต่หนึ่งกรัมถึง ยี่สิบ บาทครับ ต้องขอเน้นย้ำนะครับว่าราคาแต่ละร้านจะไม่เท่ากันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ตลอดมา สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ